สวัสดีค่ะ มื้อนี้แดดบ่มีแดดหลายมื้อแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าพลังงานแสงอาทิตย์ก็ใช้งานได้ตามปกติ ถือว่าดีมากๆ นะคะ เบิ่งอากาศ แค่มีความร้อนในอากาศ พลังงานแสงอาทิตย์ก็ใช้งานได้ เห็นบ่คะ หมุนดี เพราะว่าข้อยทำความสะอาดแผง <laughs> ตะกี้คราบน้ำมันเกาะขาวๆ หลายเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ข้อยทำความสะอาดเบิดเลย ข้อยขัดออก <laughs> มันก็เลยได้รับพลังงานดีมากเลยค่ะ ถึงบ่มีแดดนะคะ ถึงแดดบ่ ถึงขี้ฝ้าบังแดด บังดวงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ก็เฮ็ดงานได้คือเก่าค่ะ มันก็ดูดน้ำได้ เห็นบ่คะ ตะกี้คิดยาก <laughs> วันนี้บ่คิดยากแล้ว ขอให้แผงสะอาดค่ะ แผงพลังงานแสงอาทิตย์สะอาด บ่มีคราบอิหยังเกาะ เขาก็สามารถรับพลังงานได้ดีนะคะเนาะ นี่ถือว่าดีมากๆ เลยค่ะ ดูดน้ำได้ ตะกี้มันบ่ค่อยขึ้นเพราะว่าข้อยบ่ได้ขัดแผง ข้อยบ่ได้ทำความสะอาดแผงเนาะ นี่แหละค่ะ ที่หลังจากที่ข้อยทำความสะอาด ที่ข้อยใส่น้ำส้มสายชูผสมผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างจานเนาะ เนี่ย บ่มีคราบเกาะอีกเลยค่ะ จำได้อยู่ตั๊วเนาะค่ะเนาะ ที่ข้อยขัด แล้วก็ลดการเกาะของคราบน้ำได้ดี เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นขี้ฝุ่นเนาะค่ะเนาะ แต่มันก็ดีกว่าตะกี้แม่นบ่ค่ะ เนี่ย ไอ้ที่เฮาผสม เฮาก็อย่าผสมหลายเนาะค่ะเนาะ ผสมกับน้ำยาล้างจาน ผสมน้ำเนาะ ก็ถูถูถู ขัดขัดขัดออก ก็อย่าขัดแฮงเนาะ ขัดเบาๆ ค่ะ ขัดเบาๆ แล้วบัดนี้ พอหลังจากที่ข้อยใส่ตัวเนี้ย แล้วมันบ่มีคราบน้ำเกาะอีกเลยค่ะ ถือว่าดีมากๆ ค่ะ การลดการอันนี้เฮา แล้วก็มันสามารถรับพลังงานได้ดีเนาะค่ะ เฮาก็อย่าไปขัดแฮงให้อิหยังมันออก <laughs> ให้สารเคลือบอิหยังมันออก ที่ทุกคนคิดว่าสารเคลือบมันสิออกเนาะ เฮาก็อย่าไปขัดคักขัดแน่เนาะค่ะ ขัดแค่เอาคราบน้ำออกซื่อๆ ขัดเบาๆ ใส่ฟองน้ำนุ่มๆ เนาะค่ะ นี่บ่ค่ะ ถึงบ่มีแดดก็รับพลังงานได้ตามปกติ สุดยอดเลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Banchong Fröberg ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ